จังหวัดจันทบุรีนะคะได้จัดประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงติดตามผลการดำเนินงานและตรวจเยี่ยมสมาชิกโครงการ To be Number One ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ที่โรงเรียนสอยดาววิทยาคมอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่จะเสด็จไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One เปิดชมรม To be Number One และเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนสอยดาววิทยาและทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ณโรงเรียนสอยดาววิทยาอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีในวันอังคารที่ 13 สิงหาคม 2567 โดยมีนายอภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้แทนบริษัทเซซูแปเอเจนซี่จำกัดบริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชนคณะผู้บริหารสถานศึกษาครูอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการ To be Number One จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่งานในพระองค์สำนักพระราชวังเพื่อทบทวนรายละเอียดและรูปแบบการจัดกิจกรรมจัดเตรียมความพร้อมด้านพิธีการสถานที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีนะคะได้ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เส้นทางเสด็จประดับธงชาติร่วมกับธงประจำพระองค์พร้อมติดตั้งพระฉายาลักษณ์บริเวณเส้นทางเสด็จให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ